เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ผงชูรส น้ำต้มซุปกระดูกนัวๆจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ปรุงตามใจมักเนาะจ้า
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะจะต้มเส้นข้าวเปียกเฮ็ดแบบลาวๆค่ะ ตามไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า
วันนี้ก็สิต้มน้ำซุปเนาะจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอาใบเตยลงก่อนเนาะ เอารสดีใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ เกลือใส่เพิ่มเนาะจ้ะ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลแม่ปังก็จะเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่เนาะ กระดูกหมูใส่ลงไปจ้า ใส่อีกจ้ากระดูกหมู วันนี้สิตักอันที่เป็นฟองนี่ออกเนาะจ้ะ วันนี้จะเอาซี่โครงหมูตื่มลงไปเนาะจ้ะ ต้มนำกันเนาะ กระดูกหมูอันนี้ก็อาจจะมีมันติดมานำหลายเนาะจ้ะ แต่แม่ปังก็จะล้างให้สะอาด แล้ววันนี้ก็จะเอามันออกเนาะ บ่ให้มีมันหลาย วันนี้ก็จะเอาหอมหัวใหญ่ใส่จ้ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่ก็เผาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฮากขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้อง ฮากขึ้นฉ่ายก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เอาพริกไทยดำเป็นเม็ดใส่ลงไปจ้า เพื่อความหอมตื่มกันเนาะค่ะ จะต้มกระดูกหมูเคี่ยวไว้จักชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิต้มชั่วโมงหนึ่งกะเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ต้มเคี่ยวโดนๆเนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำกระดูกจั่งสิได้นัวเนาะ แซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้อง น้ำซุปเข้มข้น วันนี้ก็สิตักเอาน้ำซุปไปลวกเส้นเนาะจ้ะ เพราะว่าเอาน้ำซุปนี่ลวกเส้น เส้นก็จะได้นัวๆเพิ่มกันเนาะจ้ะ แม่ปังก็จะเลือกเอาน้ำซุปมาลวกเส้นเนาะจ้ะ เส้นก็จะได้บ่จืดเนาะจ้ะ จะนัวๆค่ะพี่น้อง ข้าวเปียกอันนี้ก็เป็นข้าวเปียกลาวค่ะพี่น้อง ข้าวเปียกบ้านแม่ปังพุ้นล่ะจ้ะ เส้นก็จะนุ่มๆ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ลวกสุกแล้วจ้ะ วันนี้ก็สิตักน้ำซุปมาใส่จ้ะพี่น้อง ซี่โครงกระดูกหมูค่ะพี่น้อง ก็จะต้มนุ่มๆ พอดีแซ่บค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เอาหอมโรยหน้าค่ะพี่น้อง เอาขึ้นฉ่ายเพิ่มไปเนาะจ้ะ เพื่อความหอม เอาหอมเจียว ใส่ลงไปเนาะจ้ะ แม่ปังก็จะเลือกใส่หอมเจียวเนาะจ้ะ แต่ละคนก็จะบ่คือกันเนาะค่ะ บางคนก็จะใส่กระเทียมเจียวเนาะ ใส่พริกผงจักหน่อยเนาะจ้ะ พริกผงนี่ก็คั่วเองค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ผงชูรส น้ำซุปกระดูกกะนัวแล้วเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เพื่อสุขภาพไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ปรุงตามใจมักเนาะจ้า
แม่ปังก็สิมักอยู่บรรยากาศธรรมชาติจั่งซี้ล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ไปเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ